สวัสดีครับ รายงานข่าวจากยุทธไนท์ครั้งที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะเตรียมสถานที่ไว้นะครับ ต้อนรับสำหรับวัยรุ่นในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมครับวัยรุ่น เรามีนัดกันนะครับ วันพรุ่งนี้ยุทธไนท์เวลาหกโมงตรงนะครับ ถึงสองทุ่มนะครับ มาพบกันที่คริสตจักรเอเมนพระประแดงนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานยุทธไนท์นะครับ พี่ๆได้มาจัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียนเจ็ด ห้าโมงเย็นนะครับ และทานอาหารด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นพอหกโมงนะฮะยุทธไนท์นะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ททันทีครับ จากนั้นประชาสัมพันธ์มาให้กับเพื่อนๆพวกเราทุกคนนะครับ อย่าลืมครับ พบกันให้ได้พรุ่งนี้ สวัสดีครับ รายงานโดย WITAYA งงอาจารย์